ค่ะคำถามจากสื่อนะคะ ก็คือข้อแรกคือมีการตั้งเป้าหมายอย่างไรบ้างในปีนี้ค่ะ
ค่ะปีนี้ก็อยากจะแบบ finish strong ก็คือเหมือนก็ต้องตีไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทำ process goal ไปเรื่อยๆค่ะก็จริงๆก็แบบตั้งเป้าไว้แบบอยากได้สักอีกสักแชมป์สองแชมป์แต่ก็มันเดี๋ยวมันก็มาอีก
แล้วมีความพร้อมอย่างไรก่อนการแข่งขัน Honda PGA ครั้งนี้บ้างคะ
ก็จริงๆแล้วความพร้อมก็มันก็เหมือนทุกๆ week ก็เตรียมฝึกซ้อม condition สนาม มันก็อยู่ที่ว่าจะ execute ได้ไหม
รู้สึกกดดันไหมคะที่กลับมาเล่นที่ไทย เพราะว่าตอนที่เล่นที่สิงคโปร์ทำผลงานได้ดี
ก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าก็เหมือนก็อยากตีดีให้คนไทย แล้วก็อยากแบบอยากเป็นแชมป์ให้คนไทยเหมือนกัน เพราะว่าก็ยังไม่เคยมีคนไทยคนไหนได้แชมป์แบบนี้
แล้วความยากง่ายของสนามที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆ ตีตั้งแต่ตอนเด็กเราคือเหมือนแบบเรามองกลับไป เราไม่เห็นสนามแบบแต่ค่อนข้างแตกต่างกัน เพราะเหมือนเราเล่นคนละเกมกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าวางแผนดีแล้วก็สามารถตีช็อตที่ดีหลายช็อตได้ก็มีโอกาสค่ะ
ฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆกับชาวไทยนิดนึงนะคะ
ค่ะก็ฝากติดตามชม Honda PGA Thailand ด้วยนะคะแล้วก็เชียร์โปรคนไทยทุกคนเลยค่ะ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันทุกคนค่ะ ก็ขอให้เชียร์ด้วยนะคะ